อันหนึ่งผลงานเพลงซาซากลากันค่ะฝากตอนดัดนาเวทีจังคอยเจ้าคอยยาวต่อเดี๋ยวสำหรับเพลงที่ขอมาได้แน่นอนขอบคุณสำหรับรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะคะจากสาวสวยอู้จะแม่นหนาเพิ่นงามอยากได้เด้วะ มีอะไรเดี๋ยวโทรหา เอาเพลงเพลงนี้ค่ะฝากตอนพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนกันแล้วกันเป็นผลงานเพลงเก่าๆฝากตอนผู้สาวผู้บ่าวด่าหนาเวทีเบิร์ดสุขุสุคนกันแล้วกันนะคะ สองคนเนี่ยมันมาแต่ทางไหนบุ เขาเจ้าปล่อยออกจากสวนสัตว์ เบิดคำสิเว้าพอหูข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนางแต่งหน้าจนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวหาวสิเอาเมียหมื่นมือ แม่นอยู่บ่เล่าเหอ คือคำเขาเว้า มาได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องมุนปานหา นางเอกหมอลำหงายต่ำลงบ่เป็นทาง อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี บ่สมน้องนี่หักแพงพอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแหง สิลำสอดเจ ให้เพิ่นบ่นอนอ เฮาผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวทีชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่อยากหอลำขึ้นถึงรถนั่งสดเหล่าขาวจำใจยอมรับว่าเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุตินา เห็นว่าเป็นหมอลำกะยาว่าสิรวยเด้อ ได้กินไข่อ่อนเจ้าของอยู่ได้เห็นว่าก็ได้ นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี บ่สมน้องนี่หักแพงพอ ได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอยากแค่ สีลำสอดแจงให้เพิ่นบ่นอนอ ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวทีชีวิตจริงนั่นแพ้เขา บ่อยากหอลำคืนทั้งรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้าตามเรื่องราวเขาสมมุติ ตาม ถ้าเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้เมื่อไรจะพอตามคำขอค่ะ ถ้าจะก้าวเพื่อนจะท่านเยี่ยม <laughs>